โอ้ยวันนี้หิวมากหิวจริงๆหลงมาทางพระราม9ไม่รู้จะไปฝากท้องที่ไหนนี่เลยมาที่จ๊อดแฟร์แล้วร้านนี้ที่สะดุดเนี่ยคือร้านทะเลดอง20ที่มันสะดุดเพราะว่าราคาอยากจะแนะนำให้คนมาร้านที่แบบว่าราคาไม่สูงมากนะครับและเห็นว่าลูกค้าเขาเยอะมากร้านนี้ลูกค้าเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นทำให้ผมแบบชวนหิวอ่ะอยากชิมอยากกินซะเหลือเกินพี่อันไหนที่ลูกค้าสั่งเยอะสุดพี่
ไฮไลท์ก็คือจะเป็นแซลมอนกับกุ้งครับ
งั้นจัดมาเลยครับแซลมอนกับกุ้งเดี๋ยวเราชิมกันหน้าร้านเลยครับเราก็บอกตรงนี้เลยครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแซ่บหรือไม่แซ่บแต่ผมเชื่อแหละว่าต้องไปโดนเพราะว่าสังเกตจากเมื่อสักครู่นี้นะครับลูกค้าเยอะมากๆ
ไม่น่ากินอ่ะ
นี่
อืม
อร่อย ต้องไปโดนมีความ หวานเล็กๆนะครับหวานไม่มากกลมกล่อมครับกินง่ายแซลมอนเขาสดมาก ส่วนกุ้งแง่กุ้ง กุ้งเขาจะมีความหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับนั่นแสดงว่าสดครับอร่อย
แล้วเครื่องเขามีแบบเยอะมากเลยอ่ะพริกกระเทียมอะไร
ใช่เครื่องเยอะเครื่องแน่น ทุกอย่างสดกุ้งนี่เด้งแบบเด้ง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 แล้วเด้งอีก
เรื่องยังไง
เด้งเด้ง อุ้ย พี่เขาให้ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยดูดิ
ว้าว
โอ้จะกินยังไงวะแต่เชื่อไหมผมกินได้
ห้ามจับนะ ห้ามจับนะ
<laughs> รู้ด้วยว่าจะสับแมงกะพรุนดองกินเลย
เอาไหม
อร่อยสมคำล่ำลือที่เห็นพริกเยอะๆเนี่ยไม่เผ็ดนะ ไม่เผ็ดเลยขอน้ำหน่อยสิ <laughs> แต่เล่นครับไม่เผ็ดไม่เผ็ดสดอร่อยเลิศน้ำจิ้มแซ่บดีต้องไปโดนเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับร้านทะเลดองเริ่มต้น20ไม่แพงเลยอยู่ล็อก J11 นะครับฝากด้วยครับทะเลดอง20 บาทไปก่อน เดี๋ยวแวะร้านอื่น <laughs> หิว